แนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป้ามวยไทยพาไปดูหวย ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆ
Hey baby.
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ ล็อกพารวย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ตารางเลขล็อก จะมีตั้งแต่เลขล็อก 1 จนถึงเลขล็อก 0 ซึ่งแต่ละล็อกจะมีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน คุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอกันเอาไว้ใช้ได้เลยนะคะ เลขล็อกพารวย เพชรเศรษฐีชี้โชค งวดวันที่ 1 มีนา 66 เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 3 ส่วนเด่นล่างให้เด่น 2 ถัดลงมาข้างล่าง ล็อกเลขลับ อาจารย์คง งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 7 เน้นให้วิ่ง 7 เลขอาจารย์คง ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปวิ่งกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขคู่โต๊ดบนแอดระเด่น งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขคู่โต๊ดบนงวดนี้ให้ 17 18 19 27 28 และ 29 ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแอดขั้นเทพ งวดที่ผ่านมาก็ให้แม่น ให้เข้าทั้งบนและล่าง ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 36 35 98 92 95 และ 39 เม็ดเดียวให้เน้น 39 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 239 298 และ 935 แนวทางเลขเด็ดจากแอดขั้นเทพ ขั้นเทพ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น เลขประมูลอาจารย์สนามบินน้ำ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้ 728 เน้น 728 ส่วนชุด 2 ตัวงวดนี้ให้เน้น 05 เลขอาจารย์สนามบินน้ำ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ เลขเจ๊ฟองเบียร์ แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 34 38 และ 39 ส่วนชุดเน้นเม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น 35 และ 735 เลขเจ๊ฟองเบียร์ ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแอดคูเมือง งวดวันที่ 1 มีนา 66 เม็ดเดียวงวดนี้ให้เน้น 32 เน้น 32 มาได้ทั้งบนและล่างไปกลับด้วยนะคะ ใบนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์ไม้เอกเลขนาคา งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุดเน้นนะคะใบนี้ เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 5 เด่น 8 เม็ดเดียวอัดหนักๆ ให้เน้น 853 85 83 และ 53 แนวทางเลขเด็ดอาจารย์ไม้เอก เลขนาคา ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขอาจารย์อุดมธัญญาหาร งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้เน้น 704 เน้น 704 แยกเล่นเป็น 2 ตัวได้ 04 และ 07 ส่วนชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 53 และ 73 เลขอาจารย์อุดมธัญญาหาร ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขสาวลับแล งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 13 41 16 34 36 และ 46 ชุดเน้นให้เน้น 41 ส่วนชุดบนงวดนี้ เลขเด่นให้เด่น 2 รอง 0 ชุด 3 ตัวให้ 258 และ 250 ชุด 2 ตัวบนให้ 50 และ 58 ส่วนชุดกันงวดนี้ให้กัน 53 เลขสาวลับแล ใบนี้เป็นเลขสั่งล็อก แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวล่างงวดนี้ให้ 42 24 เลขสั่งล็อก ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้เป็นชุดเน้นนะคะ แอดกลมเกตนุช แนวทางรัฐบาลไทย สำหรับชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้เน้น 258 ชุด 2 ตัวบนให้เน้น 52 58 และ 28 ใบนี้เป็นเลขแอดพี่ชัย แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 19 10 11 29 20 21 39 30 และ 31 แนวทางรัฐบาลไทยจากแอดพี่ชัย ใบนี้เป็นเลขศิษย์หลวงปู่ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 05 และ 07 ส่วนชุด 3 ตัวให้เน้น 047 เลขศิษย์หลวงปู่ เลขฝันเป็นจริง งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 168 ส่วนชุด 2 ตัวบนงวดนี้ให้ 16 18 และ 86 ฝันเป็นจริง เลขแม่สุรี งวดที่ผ่านมาหลุด เข้าเฉพาะเลขเด่น งวดนี้มาลุ้นกันต่อค่ะ เลขแม่สุรี งวดวันที่ 1 มีนา 66 เลขเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่น 3 ชุด 2 ตัวบนล่างให้ 31 32 และ 39 ชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 382 945 และ 189 ชุดกันงวดนี้ให้กัน 98 และ 83 เลขแม่สุรี ใบนี้เป็นเลขคอคนชี้โชค และคอคนสู้ชีวิต งวดวันที่ 1 มีนา 66 เริ่มจากคอคนชี้โชคก่อนนะคะ ทางด้านซ้ายมือ เด่นบนงวดนี้ให้เด่น 1 ชุด 2 ตัวบนให้ 13 15 17 ชุด 3 ตัวให้ 913 และ 17 ส่วนเด่นล่างงวดนี้ให้เด่น 8 ชุด 2 ตัวล่างให้ 01 81 05 และ 85 คอคนชี้โชค ถัดมาทางด้านขวามือเป็นเลขคอคนสู้ชีวิต เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 5 เด่น 4 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 52 56 42 45 และ 48 ส่วนชุด 3 ตัวงวดนี้ให้ 452 และ 956 เลขคอคนสู้ชีวิต ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นกันได้นะคะ ใบนี้เป็นเลขป่องทัวและเลขอาจารย์ทักษิณงวดวันที่ 1 มีนา 66 เริ่มจากเลขป่องทัวกันก่อนนะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 06 16 17 36 37 46 47 62 63 64 65 70 71 72 73 74 75 81 83 86 96 และ 97 เลขป่องทัว ถัดมาเป็นเลขอาจารย์ทักษิณงวดที่ผ่านมาก็ให้แม่นให้เข้าบนตัวกลับ ตามต่องวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 มีนา 66 ชุด 2 ตัวบนล่างงวดนี้ให้ 03 04 14 20 27 29 30 31 34 36 37 39 40 41 43 47 49 62 63 72 73 74 82 92 และ 94 เลขอาจารย์ทักษิณชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ใบนี้ให้แม่น ใบนี้เป็นเลขอาจารย์หนู งวดวันที่1มีนา66เลขมงคลบนงวดนี้ให้เลข4ให้วิ่ง4ส่วนชุด3ตัวเต็งโต๊ดงวดนี้ให้812 314 615 017 542 144 845 347และ918ชุด2ตัวบนเต็งโต๊ดงวดนี้ให้12 14 15 17 18 42 44 45และ47เลขมงคลล่างงวดนี้ให้เลข7ให้วิ่ง7ส่วนชุด2ตัวล่างงวดนี้ให้71 73 74 76 79 01 02 04และ06เลขอาจารย์หนู ชื่นชอบตัวเลขก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะคะใบนี้เป็นเลขคัมภีร์เศรษฐีให้โชค งวดวันที่1มีนา66เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น1ชุด2ตัวบนล่างงวดนี้ให้12 14 16 17 18และ19คัมภีร์เศรษฐีให้โชคปิดท้ายกันที่ใบนี้ค่ะ เล็งพิชิตโชค เลขเด่นบน2ตัวมา1ตัว งวดนี้ให้เลข2และเลข7 2ตัวมาให้เห็น1ตัวแน่นอน เล็งพิชิตโชค และนี่ก็เป็นแนวทางเลขเด็ดเลขดัง จากหลายสำนักหลายอาจารย์ที่ป้าได้คัดสรรนำมาเสนอในคลิปนี้ หากคุณผู้ชมชื่นชอบตัวเลข สามารถนำไปพิจารณา นำไปลุ้น นำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขเด็ด จากทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ